ถามเข้ามาว่าถ้าเราเป็นลูกแล้วแม่ให้มรดกแต่ละคนแล้วแต่แม่ตายพ่อสามารถเรียกคืนได้หรือไม่เพราะลูกแต่ละคนไม่พอใจที่คุณแม่ยกให้แต่ตอนมีชีวิตอยู่ไม่มีการเรียกร้องกันพอแม่ตายเรียกร้องเพื่อให้พ่อตัดสินให้ใหม่ให้ที่ดินเท่ากันแต่ที่ดินนั้นเป็นชื่อของแม่อ่ะเชิญครับผมจะทำได้ไหม
ครับ การที่รับมรดกจากคุณแม่แล้วนะครับก็คือคุณแม่ท่านเสียชีวิตลง
อืม ครับ
นะครับก็มีการแบ่งกันให้ลูกๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม ครับ
เมื่อแบ่งไปเรียบร้อยแล้วก็มีการโอนกันเรียบร้อยแล้วทีนี้ไอ้การที่ว่า อยู่ๆคุณคุณพ่อบอกให้คุณพ่อไปฟ้องเอาคืนมาหน่อย
เออ
จริงๆคุณพ่อเนี่ยนะครับถ้าเป็นมรดกของคุณแม่นะครับถ้าเป็นสิน
ครับ
ในเรื่องของเป็นเรื่องของสินส่วนตัวตรงนี้นะครับมันก็
อืม
ตอนนี้มันจะไปแบ่งในเรื่องของของ เอามาเอามาแบ่งก่อนไม่ได้นะครับก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่าง
ครับ อืม
นะครับ ในส่วนที่เป็นมรดกก็คือคู่สมรสเนี่ยนะครับถ้าเป็นคู่สมรสโดย โดยชอบด้วยกฎหมายนะครับก็จะมีส่วนในการรับมรดกด้วย
ครับ
ตรงนั้นเขาก็จะได้รับมรดกเหมือนกับลูกนั่นแหละนะครับเท่ากันกับลูกๆแบ่งกันไปอะไรกันไปอย่างนี้นะพอถึงเวลาแล้วเนี่ยจะไปเรียกคืนนะครับ
อืม
มันจะเรียกไม่ได้นะครับยกเว้นแต่มีเหตุฉ้อฉลมีเหตุที่มันไม่ถูกไม่ต้อง
ครับ
ตามกฎหมาย
อืม
ซึ่งกฎหมายเขาวางไว้ว่าเออคุณจะต้องได้เท่านี้ส่วนเท่าๆกันมีลูก สามคนนะก็ต้องได้ลูกทั้งสามคนอย่างนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของเรานะครับก็ได้ตามสิทธิ์ตรงนี้นะครับหรือถ้าเกิดเป็นพินัยกรรมนะครับกำหนดไปตามไหนก็ต้องเป็นไปตามนั้น
อืม ครับ
นะครับถ้าเราดูแล้วมันไม่เป็นไปตามไม่ถูกไม่ต้องตามพินัยกรรมอย่างเงี้ยนะครับที่เขียนกันที่คนตายเขียนไปอย่างเงี้ยนะครับก็อันนี้ก็เป็นเหตุที่จะไปฟ้องให้มันถูกมันต้องได้นะครับ
อืม
การที่จะไปฟ้องเอาคืนนะครับมันก็ต้องมีเหตุในเรื่องของความที่ว่าเออของฉันฉันน่าจะได้เท่านี้
ครับ
แต่ทำไมถึงได้เท่านี้แต่มันก็มีอายุความนะครับ
อืม
ไม่ใช่ปล่อยไปให้เรียบร้อยไปห้าปีสิบปีแล้วจนกระทั่งพ้นระยะเวลาที่กฎหมายเขาบอกเอ่อการที่มีการแบ่งมรดกกันสิ้นสุดลงแล้วเนี่ยนะครับนับแต่สิ้นสุดแล้วเนี่ยห้าปีนะครับอายุความ
ครับ อืม
นะครับสูงสุดก็สิบปี
ครับ
นะครับเราปล่อยไปแล้วตอนนี้เราเห็นว่ามันไม่ถูกไม่ต้องตรงนี้หากเราไม่ได้ดำเนินการตามระยะเวลานี้ก็จะหมดอายุความครับ
ครับอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะลำบากนะถ้าเกิดมีการไปฟ้องกันจริงๆนะ
ครับ การลำบาก ครับ
อ่าสำหรับเคสนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในหลักแล้วเนี่ยพ่อจะไปเรียกแบบนั้นไม่ได้
ไม่ได้ครับ
เพราะมันไม่ใช่ทรัพย์ของพ่อ
ไม่ใช่ทรัพย์ของพ่อ
เป็นชื่อแม่แล้วแม่โอนให้ลูกๆตั้งแต่ก่อนที่จะตาย
ครับ ถ้าก่อนตายก็ไม่ใช่มรดก
อ๋อ
เป็นสิทธิ์ตรงนั้นครับ
ฮะ ครับผม
เว้นแต่ไป ส่วนของพ่อเนี่ยก็คือหมายความว่าเป็นสินสมรสนะครับ
อืม ครับ
เป็นสินสมรสตรงนั้นคือมันก็ต้องได้รับความยินยอมจากคุณพ่อนั่นแหละ
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นสินสมรสเวลาคุณเป็นชื่อแม่เนี่ยนะครับเวลาจะไปโอนให้ทางที่ดินเขาก็จะเรียกให้คุณพ่อมาเซ็น
ครับ อา
มายินยอมให้แม่ไปให้จัดการในเรื่องของ
ครับ
การทำนิติกรรมไปตามนั้น
อืม ครับ
นะครับเสียค่าธรรมเนียมแล้วก็ ทำต่อพนักงานเจ้าหน้าที่มันก็จะสมบูรณ์ครับ
ครับอะฝากไว้ด้วยนะฮะ
ครับ
นี่อีกหนึ่ง